ครับวันนี้ FPVONLY นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ลองทำขึ้นมานะฮะ เกี่ยวกับ เรื่องของความแปลกใหม่ความไม่จำเจนะครับผม อย่างที่เราเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ย ตัวที่เห็นอยู่เนี่ยคือ QAVR นะครับผม บางทีเนี่ยเราก็เบื่อนะครับผมกับการเล่น นะฮะแล้วอยากจะ แต่งเติมเสริมแต่งนะครับให้กับเฟรมของเรานะครับผมซึ่ง QAVR เนี่ยก็สวยเหมือนกันนะครับผมซึ่งอย่างของเราเนี่ยก็จะมีเพจล่างด้วยนะครับผมถ้าเกิดใคร ซื้อไปนะครับไม่มีเพจล่างนี่จะบอกว่ามันก็ อาการหนักนะครับเพราะว่าลูมิเนียของแท้เนี่ยเขาก็จะทำเพจล่างมาให้นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่มานะครับเราจะมา นำเสนอในส่วนของ stand off เราจะเห็นนะครับว่าเนี่ยครับเสานะครับด้านข้าง นะฮะทุกเฟรมเนี่ยก็จะมีสีนะครับผมที่จะเป็นสี เบจนะครับเช่นสีดำบ้างล่ะนะฮะสีเงินบ้างล่ะก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้เนี่ยเพื่อความแปลกใหม่นะครับความไม่จำเจเราก็เลยอยากจะนำเสนออะไรใหม่ๆนะครับผม นี่ครับผม stand off นะครับที่มีสีสันนะครับผมมากกว่าเดิมนี่ถ้าเราติดเข้าไปนะครับมันก็จะทำให้ดูเด่นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันนะครับว่าเมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะเท่ยังไงวันนี้เรามีหลายสีนะครับแต่อันนี้เราเลือกสีบานเย็นนะครับสีชมพูนะครับผม เรามาดูกันนะครับ นะครับมาถึงตัวสุดท้ายนะครับก็ จะสังเกตได้เลยครับว่าสีสันเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยนะครับผมจะมีสีตัดนะครับมันจะดูทำให้เฟรมของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ นะจะสังเกตได้เลยนะครับแล้วเราไม่ได้มีแค่สีเดียวเรามีสีสันฉูดฉาดนะครับมันจะเป็นสีฟ้านี่โอ้โหลองเป็นสีฟ้านี่อย่างสวยเลยครับ นะฮะ สีตัดเข้าไป นะครับผม นะฮะ สีม่วง สีม่วงนี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับแหม นะ แล้วก็ ยังมีอีกหลายสีครับสีทองก็มี โอ้สีทองนี่สวย นะครับ นะ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งทางเลือกนะครับความสวยงามของเฟรมของเรานะครับผมไม่ใช่ว่า แค่แรงอย่างเดียวด้วยนะครับหรือจะไม่แรงก็ไม่รู้แต่สวยแน่นอนนะครับผม ส่วนเสาของเรานี่ก็มีหลายแบบนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเสาดัมเบลนะครับผม รูปทรงจะเหมือนดัมเบลนะครับผมเป็น stand off สูง 35 นะครับ ที่ร้านนี้จะมี 35 มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็ จะเป็น แบบตรงนะครับ เป็นลายฉลุนะครับผม จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ จะสังเกตว่าอันจะเป็นแบบเรียบนะฮะ ก็เป็น 35 มิลเหมือนกัน นะครับผม ก็ให้เลือกได้นะครับ เข้าไปที่ใน website ได้ไปดู ก็ ฝากไว้แล้วกันครับ ถ้าอยากได้รูปแบบใหม่ๆนะฮะ ก็ ลองดูนะครับผม เสา นะฮะ มีให้เลือกนะครับนำไปประดับนะครับ ซึ่งเนี่ยพอใส่กับฟิล์ม QAV นี่ก็โอ้โห ถือว่าแน่นเลยเดียว แล้วก็เฟรมค่อนข้างจะแข็งแรงมาก มีเพจล่างด้วย นะฮะ ก็คือลุยเลยครับ อันนี้เป็นเฟรมยอดฮิตนะครับ ในเมืองนอกนะครับ เมืองไทยก็อาจจะ เป็นที่นิยมน้อยหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าหลายคนยังไม่เคยลองชอบ ฟังปากต่อปากด้วย แต่ถ้าได้ลองนี่ก็คงจะได้รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากไว้นะครับผม ขอบคุณครับ